ช่วง Insurance Clinic โดย FWD ประกันชีวิต
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ้มค่ะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ลูกยังเล็ก แต่สนใจอยากทำประกันเพื่ออนาคตของลูก มีคำแนะนำไหมคะ
โอ้ยเจ๊นี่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 
ว่าไงจ๊ะ
เคสของน้องปุ้มเนี่ยนะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะลูกเล็กด้วยนะ แต่ว่าอ่ะแต่ชุดข้อมูลคือนางมีประกันแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้นางแค่สนใจอยากจะทำ Unit Link เพิ่ม แต่นางไม่รู้ว่าเอ๊ะจะตอบโจทย์หรือเปล่า แต่ฉันเข้าใจนะ
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหม
ว่า
หัวอกคนเป็นแม่ไงเธอ
อ่า
แล้วแบบเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะแล้วแบบเธอนึกออกไหมวันดีคืนดีไม่รู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลหรือเปล่า แล้วอนาคตลูกจะเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ย
เออ เป็นยังไงฉะนั้นเนี่ยภาระนี้เขาบอกว่าเอ่อของน้องปุ้มเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อต้องการความความคุ้มครอง
อืม อืม อ่า
ถูกไหมเอ่อทีนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือเอ่อไอตัว
ใช่
Unit Link เนี่ย
อืม
มันดีตรงไหน
เจ๊ว่าตอบโจทย์ไหม
ฉันว่าตอบโจทย์นะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นประกันอื่นๆเนี่ยพอเราซื้อประกันไปปุ๊บเขาไปซื้อการคุ้มครองเสร็จปุ๊บเอ่อบริษัทประกันไปลงทุนให้แต่ถ้าเป็น
อืม อ่า อืม อืม อืม
Unit Link น้องปุ้มจ๊ะอันเนี้ยเอ่อซื้อประกันแบบเดียวกันนะคะประกันชีวิตแต่ว่าเรื่องการลงทุนเนี่ยน้องปุ้มสามารถเลือกลงทุนได้
อ่า อืม เขาเรียกมีอิสระในการเลือกลงทุน
มีอิสรภาพในการลงทุน ข้อที่สองมันต่างกับตัวประกันตลอดชีพยังไงคือ
อ่า
whole life นะคะฟังแล้วอย่าตกใจ
อ่า
จ่ายค่าเบี้ยแสนหนึ่งถ้าเป็นอ่า unit link
อ่ะ แสน หนึ่ง Unit Link นะแสนหนึ่ง
อ่าจะได้คุ้มครองห้าล้านห้าสิบเท่า
ห้าสิบเท่า
ถูกต้อง ถ้าเป็น whole life
อ่า
จ่ายค่าเบี้ยอยากได้การคุ้มครองห้าล้าน
ห้าล้านอ่ะ
ต้องจ่ายค่าเบี้ยประมาณสองแสน
โอ้ต่างกันนี้เลยเนาะ
อ่า
อ๋อ
นั้นก็เลยต้องตอบโจทย์ว่า Unit Link ต่างกันตรงที่ว่าคุณจ่ายค่าเบี้ยน้อยนะคะคุ้มครองได้มาก
อืม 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 อ
แล้วก็ถ้ารับความเสี่ยงได้นะรับความเสี่ยงได้เออเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าผลตอบแทนจากอนาคตเนี่ยเพื่อจะไปส่งการศึกษาบุตรก็ได้สูง
ื ม อืม อืม โอ้ยงี้ตอบโจทย์น้องปุ้มนะฉันว่าน้องปุ้มไม่ต้องลังเลเลยเพราะว่าฟังดูแล้วเนี่ย
อ่า
เนาะคือที่น้องสงสัยเนี่ยว่าเอ๊ะ Unit Link มันจะตอบโจทย์ฉันไหมฉันก็ห่วงใยลูกไอ้อนาคตอะไรเงี้ยในขณะเดียวกันอาจจะแบบว่าฉันก็ไม่ค่อยจะมีความรู้ด้วยเรื่องเรื่องของการลงทุนเรื่องอะไร
อ่า อ่า ค่ะนะ
ซึ่งข้อมูลเนี่ยฉันว่าดีรู้ป่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีแค่น้องปุ้ม
อ่า
ที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเดี๋ยวนี้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเยอะมากแล้วบางคนไม่ได้เลี้ยงเลี้ยงเดี่ยวไม่ได้เลี้ยงคนเดียวนะเดี่ยวสองเดี่ยวสามอะไรเงี้ยเจ๊อ่ะงั้นวันนี้เนาะถือว่าตอบโจทย์น้องปุ้มค่ะ
ถูกต้องค่ะ นะคะ แล้วถ้าอยากรู้ทำยังไง
เอาเป็นว่าใครที่ต้องการศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกัน Unit Link คลิกไปตามลิงก์ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ